ประเทศไทยมีเขื่อนเก็บน้ำอยู่หลายแห่ง ทั้งเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนสิรินธร เขื่อนแก่งกระจาน และอีกมากมาย เมื่อเราไปเที่ยวเขื่อน เคยสงสัยกันไหมว่า ผนังกั้นน้ำของเขื่อนต้องรับแรงกดที่น้ำกระทำต่อผนังเขื่อนมากแค่ไหน ลองดูจากปริมาณน้ำแล้ว น่าจะไม่น้อยกันเลยทีเดียว งั้นเราลองมาดูตัวอย่างของเขื่อนอุบลรัตน์ที่มีผนังเขื่อนด้านหนึ่งเป็นแบบตรงกันดีกว่า สมมุติเราให้รูปแบบจำลองของผนังเขื่อนเป็นดังนี้ โดยมีน้ำบรรจุอยู่ โดยให้ระดับน้ำมีความสูง H ใหญ่ และให้น้ำในเขื่อนมีความหนาแน่นโร ความดันเนื่องจากน้ำในเขื่อนจะมีค่าแปรผันตรงกับระดับน้ำ พูดง่ายๆคือ ยิ่งลึก ยิ่งมีความดันสูง เพราะฉะนั้นแรงก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามความลึกของของเหลว ซึ่งดูได้จากสูตร F เท่ากับ พี เอ ซึ่งเป็นสูตรตั้งต้นที่เราใช้คำนวณแรงกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพิจารณาแรง เราต้องแบ่งส่วนพิจารณาแรงบนพื้นที่เล็กๆ สมมุติว่าเราจะพิจารณาแรงตรงพื้นที่ ดี เอ ซึ่งมีขนาดเท่ากับความกว้างคูณความสูง หรือ ดี เอ เท่ากับ ดับเบิลยู ดี วาย ตรงนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับ มาดูที่สูตรคำนวณความดันกันสักหน่อย ความดันหรือ P จะมีค่าเท่ากับ โร จี เอช ซึ่งความสูงที่เราสนใจหรือ H จะเท่ากับ H ใหญ่ลบ Y เพราะฉะนั้นความดันของเราจะเท่ากับ P เท่ากับ โร G วงเล็บ H ใหญ่ลบ Y ทีนี้กลับมาที่สูตรคำนวณแรงที่เราต้องการหากัน คือ ดี เอฟ เท่ากับ พี ดี เอ โดยก่อนหน้านี้เราจะได้พื้นที่ที่เราจะศึกษาและค่าแรงดันมาแล้ว เมื่อนำไปแทนในสูตรจะได้ ดี เอฟ เท่ากับ โร G วงเล็บ H ลบ Y W ดี วาย หลังจากนั้นเราจะหา F ลับที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้โดยการอินทิเกรตก้อนนี้ สุดท้ายแล้วเราสามารถคำนวณหาค่าแรงกระทำต่อเขื่อนกั้นน้ำแบบตรงได้จาก F เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง โร จี เอช กำลังสอง W โดยไม่คำนึงถึงแรงดันจากบรรยากาศนะครับ โดยค่าโรคือความหนาแน่นของของเหลว G คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง H ใหญ่คือความสูงของของเหลว และ W คือความกว้างของเขื่อน แล้วถ้าเป็นเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีที่มีผนังแบบลาดเอียงล่ะ เราลองมาคำนวณกันเลยดีกว่า เริ่มต้นเรามาดูที่แบบจำลองกันก่อน โดยให้น้ำในเขื่อนมีความสูง B มีความยาวตามแนวลาดเอียงเท่ากับ L และมีความกว้างที่ลึกเข้าไปเท่ากับ A โดยกำหนดให้ยูนิตเวกเตอร์ y มีทิศชี้ลง เพราะฉะนั้นเราจะมองระดับเริ่มต้นที่ y เป็นศูนย์ที่ผิวน้ำ และ y ก็จะมากขึ้นตามความลึกของน้ำ เพราะฉะนั้นความดันของน้ำก็จะได้เป็น P เท่ากับ rho G Y ตรงนี้เก็บไว้นะครับ และเหมือนกับเขื่อนผนังตรง แรงที่กระทำในแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันตามความลึก เราจึงต้องแบ่งส่วนพิจารณาแรงบนพื้นที่เล็กๆ หรือ ดี เอ โดยมีค่าเท่ากับความยาวที่เราสนใจ หรือ ดี แอล คูณกับความกว้างที่ลึกเข้าไป หรือ A เราก็จะได้พื้นที่ที่เราพิจารณา คือ ดี เอ เท่ากับ เอ ดี แอล เรามาหาแรงกันได้เลยที่สูตรเดิม คือ ดี เอฟ เท่ากับ พี ดี เอ เมื่อแทนค่าแล้วเราจะได้ ดี เอฟ เท่ากับ rho G Y เอ ดี แอล โดยก่อนอื่นพื้นที่ที่เราจะหาขึ้นอยู่กับ ดี แอล เราจึงต้องหาความสัมพันธ์ระหว่าง ดี วาย กับ ดี แอล ก่อน เราจะพบว่า ดี วาย เท่ากับ ดี แอล ไซน์ เซตา จากนั้นเราก็สามารถหาแรงรวมที่กระทำต่อผนังเอียงของเขื่อนทั้งแผ่นได้โดยการอินทิเกรต สุดท้ายเราจะพบว่าแรงที่กระทำต่อผนังเอียงของเขื่อนมีค่า F เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองโล จี เอ แอล วงเล็บ L sin เซตาหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองโล จี เอ แอล บี เป็นไงบ้างครับ เห็นไหมไม่ยากเลย น้องไบรท์ลองคำนวณว่าผนังเขื่อนอุบลรัตน์รับแรงเท่าไหร่ ปรากฏว่าเทียบเท่ากับน้ำหนักรถสิบล้อจำนวนหนึ่งล้านหกแสนคันเลยทีเดียว มากจริงๆอย่างที่คิดไว้เลย